ดูใกล้ๆนี่ ตะขอแม่เหล็กตัวนี้นะ นี่รับน้ำหนักได้ โอ้โห ขวดน้ำขวดใหญ่ๆแบบนี้ น้ำประมาณ 1.5 ลิตรนะครับ 1.5 ลิตร นี่ ไม่ต้องไปเจาะผนัง ไม่ต้องไปเจาะเหล็กนะครับ เราจะแขวนอะไรนะครับ ใช้ตะขอตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ผนังอย่างเช่นผนังเป็นแบบผนังเหล็กแบบนี้ ดูดิ เป็นไง ไม่ต้องเจาะนะครับ ไม่ต้องไปเจาะให้มันเสียผนังนะครับ ให้มันเป็นรูใช้ตะขอแม่เหล็กตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่รับน้ำหนักได้ดีนะครับ เราจะแปะตรงไหนก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมหรือจะแปะแบบนี้ก็ได้ และตัวนี้มันสามารถหมุนได้ดูดิ หมุนได้ 360 องศา เป็นตะขอเกี่ยวได้แบบนี้ แม่เหล็กใหญ่ๆแบบนี้เลยแรงดูดสูงนะครับ ราคาเพียงแค่หลักสิบ ถ้าสนใจในตะกร้าผมปักไว้ให้แล้วนะครับ ตะขอแม่เหล็กนี่เลย